น้องกำลังพลสำรองที่รับการเรียก ในนามของกองพลพัฒนาที่ 3 กองทัพภาคที่ 3 กองทัพบก ขอขอบคุณ
ที่เข้ารับ
ขวาหัน ซ้ายหัน หน้าเดิน
สิบเอกธนพล เอี่ยมละไม สิบเอกศักดิ์มงคล
ก็จะก็ร้อน ก็ขอให้มีความพร้อมนะครับ แล้วก็ในนามกองทัพบกก็ขอขอบคุณน้องๆ ทุกคนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในมา มาแล้วก็ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องการติดต่อสื่อสาร ในเรื่องของสิทธิ ในเรื่องของอะไรอะ ในพื้นที่ทหารรบ ที่จะต้องไปสนับสนุนหน่วยทหารราบ ทหารปืนใหญ่ ทหารม้า เพื่อที่จะรบ
สำรองด้วยนะ และเป็นการเสียเวลา
ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 northernnews เชียงใหม่ รายงาน